ตอนนี้นะคะเรากำลังจะข้ามไปที่ลาวกันนะคะ
สวัสดีครับ นี้เราก็อยู่ที่ประเทศลาวแล้ว เราก็จะไปกันที่โรงแรม นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าไปไกลแค่ไหน นะครับแต่เราต้องนั่งรถตู้ไปนะ เดี๋ยวเราไปเจอโรงแรมวับ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
อ่าตอนนี้ก็มาถึง ที่ประเทศลาว โรงแรมอ่านไม่ออก
พี เอ็ม
พี เอ็ม นะครับ <coughs> มีปลาครับด้วย ตัวตัวบักเอกเลย เหมือนมันท้องเลยนะ ไปรีวิวห้องครับวับ ปึ๊บเราก็มารีวิวห้องกัน เราเราขึ้นบันได
เราจะขึ้นบันไดเหรอ
ใช่
ชั้นไหน
โรงแรมชั้นไหนอ่ะ
ไอเพไม่เอา ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เถอะ
ฝากกระเป๋าหน่อย ฝากกระเป๋าเดินขึ้นไป
ขึ้นลิฟต์เอาเอา เอา
ชั้นหก
เอาแล้วแล้วเนี่ย
มาเถอะ รีวิวห้อง มีเตียงสามอันนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์ อุ้ยมีเสียงตุ๊ดตุ๊ดด้วย มีทีวีให้นะครับ มีแอร์ มีกาน้ำร้อนให้ นี่เป็นห้องน้ำ
ว้าว
มีอ่างล้างมือเจ๋งนะ แต่มันเปิดไม่ได้ อ๋อ มีทิชชู่ให้นะครับ มีอ่างมีที่ล้างตูด อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ
ไอเพอย่าเปิด
เอ้า เอาไม่ได้เอ้า เอ้า ไม่ได้อาบข้างบนหรอกเหรอ งั้นเจอกันตอนเย็นนะครับ ปึ๊บ นี่ก็สั่งเป็น อ่าสปาเกตตี้คาโบนาร่า อร่อยอร่อย มีเมนูหลากหลาย
สั่งอะไรไปคะ
สั่ง สั่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เรียกให้ถูกดิ
เฝอใช่เฝอ
เปิดเนื้อ โอ้เกาหลี
ที่มาได้นะ อยู่ใกล้โรงแรมด้วยนะครับโรงแรม
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่า โรงแรมชื่อว่า
โอลาละ
ร้านเคพีอะไรไม่รู้ กินได้นะครับ ร้านชื่ออาหารโอ้ลาลา
นี่
เจอที่ขับ buggy แล้ววับเรามาถึงรถ buggy กันแล้วนะครับ เราจะขับไปมู ลากูนกันนะครับ เป็นน้ำตกนี่เองเราก็จะไปเล่นน้ำกันนะครับ
ขับเองเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูตอนขับกันเลยนะครับ สาธุพุ่ม อ่าแล้วก็ถึงมูลากูนแล้วนะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูตอนเล่นน้ำตกกันเลยอ่ะว้าพุ่ม ที่นี่ก็มาถึงนะครับที่เล่นน้ำต่อไปแล้วก็จะไปโหนสลิงกันนะ
แล้วเราก็จะไปเล่นน้ำ
นู่นสลิง โอเคนะครับ เล่นน้ำก่อนปึ๊บ เมื่อกี้ลงไปในน้ำอะลึกมาก
เมื่อกี้กระโดดจากตรงนู้น
นู่น
โอ้โห
มาก
เป็นไงวะ
ตอนนี้ยังไม่มีเด็กคนไหนโดดเลย
เออ
โดดก่อนสองแรก
เห็นแค่เราสองคน
เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน เฮ้ย ไปต้นไม้กัน
เดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวกลับโรงแรมนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่โรงแรมมีสระว่ายน้ำด้วย วับพู
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย
ก็กำลังจะกลับไปที่พักนะฮะ
ที่พักชื่ออะไรคะ
ที่พักชื่อ
โรงแรม
โรงแรม
โรงแรม บี เอ็ม
โรงแรม บี เอ็ม ไม่ต้อง
พี เอ็ม
พี เออ
พี เอ็ม Hotel วังเวียง
พี เอ็ม Hotel นะฮะ
วังเวียง
วังเวียงนะฮะ วังเวียนแวน นะครับ ที่ประเทศลาวนะฮะ แล้วก็จะไปเล่นน้ำ
ไอ้นี่ก็ลาวด้วย
กันบนด่าน ฟ้า
ดาวเลย
แล้วกลับจาก
ทุกคนด้านหลังแบบมู
ลากูนแล้วนะ ไปเล่นน้ำด่านฟ้ากันเลยดีกว่า สระน้ำชั้นด่านฟ้า
ไหนฟ้าของอะไรโรงแรมอะไร
โรงแรม พี เอ็ม
สวยไหมสวยไหม
สวย
เห็นวิวด้วยนะ
มีวิวนะครับ ติดทะเล เล่นน้ำชิลสบายแบบ นี่ก็ไปกินข้าวกันนะครับ ช่วงเย็น
เฮ้ยอะไรร่วงเฮ้ยอะไรอ่ะกัน
เฮ้ยอะไรวะ
เอา
อะไรอ่ะ
เอาขึ้นมาวางเอาขึ้นมาวางเอามาวาง
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีกี่รอบแล้ว
ผาหนามไซ
ผาหนามไส้ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนว่ามันวิวเป็นยังไง ไปกันเลย อันนี้คือทางที่ เราจะขึ้นผาหนามไส้ ไปยังไงก่อน
ปีนตรงนั้นก่อน
ปีเลยปีเลยก้อนเล็กก่อน
เออข้ามก่อน
ไม่
ข้ามแต่ว่าจะขึ้นยากหน่อยนะ รอพี่ต้องก่อนรอพี่ต้องเฮ้ยรอพี่ต้องก่อน มาคนนี้แหละ มีคนมาแล้ว มีคน
อย่ามองไปข้างหลัง เหมือนจะตกเลย สุดยอดไปเลย พระเจ้าจอร์จ นี่เรามายัง ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ยอด ไปต่อ
แค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก็จะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา หนทางคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน